ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูรีวิว จี้บัตรเชิญหลุมดำนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจมั่งเราก็มาดูกันนะ ก็มาดูกันเลย นี่ผมก็เข้า ID ไก่มานะ ก็มาดูกันเลยครับ ว่ามีอะไรที่มาใหม่มั่ง <coughs> อันนี้อีเวนต์โบนัสพิเศษ รับรางวัลพิเศษ เมื่อตามหาจี้ เครื่องราง Limited Edition เหรอ ได้รับปลาตัวใหญ่กันเถอะ อีเวนต์เล่นพิเศษเหรอ เล่นวันละ2 ครั้งเหรอ ก็ดูนะครับ นี่ ก็มีกิจกรรมใหม่นะ ตามหา มาอันเดียวเหรอ นี่ครับก็เป็นจี้ บัตรเชิญหลุมดำนะครับ ก็น่าสนอยู่นะ น่าสนอยู่นะครับ อันนี้ก็ใครจะเปลี่ยนเป็น limited ก็ได้ ก็มาดู ในกล่องท็อปเหรอ กล่องท็อปมีอะไรก็นี่มีหลุมดำ หลุมดำย้าย dimension แล้วก็บอร์ดทาสีกำแพงเหล็กนะ แล้วก็ โดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศ แล้วก็ การ์ดบัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่แล้วก็ไพ่หมีทาโร่น่ารัก แล้วก็ปืนฟองสบู่หมีนะ แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบ ของผู้พิชิต แล้วก็รองเท้าบับเบิ้ล แสง แล้วก็มีแสงนะ นี่แล้วก็มาดู เด็กก็นี่นะ แรกนะ ก็มีปลาเหรอ นี่ สะสมครบ6แลกลูกบาทเพชร300 ถึง 1,000นะ กิจกรรมการเล่นเหรอ ก็นี่นะครับ กิจกรรมการเล่นนะ ก็เล่น 1 ครั้งได้ทอง 10,000 2 ครั้งก็ได้ปลานะ 3 ครั้งได้เพชร 5 ครั้งได้นี่นะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะ แล้วก็ไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับ แล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์กันนะ นี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ อุ้ย 85 เลยเหรอ ดูเพิ่มได้ไหม นี่นะ เมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดหรือตกแรงมาร์ค โอกาส 85% ติดตั้งหลุมดำ เมื่อตกแรงมาร์คของฉัน โอกาส 65% จ่าย 70% ของค่าผ่านทางพื้นฐานและเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม ก็ดีอยู่นะครับ ก็เหมือนบัตรเชิญทั่วไปแค่เพิ่มหลุมดำ สำหรับใครที่ไม่มีบัตรเชิญนะ ก็แนะนำให้หานะ เล่นได้กับทุกตัวนะ เล่นได้กับทุกตัว กับสายล้มนะ เล่นได้ทุกตัวกับสายล้ม นี่ผมก็จะพาไปเปิดกล่องดองนะ เฮ้ย มีแสงมาว่ะ โห นึกว่าใช่ ดูมันหน่วงๆด้วยนะ หน่วง มันหน่วงหรือว่าเป็นที่เน็ตผมก็ไม่รู้ ก็มาดูนะครับ ผมจะพาเปิดของฟรี ผมว่าไม่น่าจะทันหรอกเก็บเพชรก่อนช่วงนี้ ขอเก็บเพชรแบบยาวๆก่อน ก็พี่ๆในแคนที่ปิดเว้นก็สะกิดผมมาด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ นี่ก็ของฟรีก็ได้ A มา1อันนะ ไม่มี เดี๋ยวผมลองไปต่อดูสักพันหนึ่งก่อนว่าจะได้ A บวกไหม ไปต่อให้เพื่อนๆดูหน่อย ไปต่อดูให้ดูพันครับ ผมไปต่อดูให้สักพันหนึ่งนะ มีแสงมา2อ่ะ ไม่ออก ไม่ใช่ ไว้แสงมา แต่ไม่ใช่นะครับ ก็ดูเอา ดูกันเอานะ เฮ้ย ก็มีแสงมาเห็นไหม แต่ไม่ใช่นะ ก็ดูกันเอานะครับ ก็มีแสงมาอีกแล้ว แต่ก็ไม่ใช่นะ ก็ดูเอาว่าออกยากไม่ยากอ่ะ ผมลองต่อให้ดูพันหนึ่งนะ ก็ดูกันเอาออกยากไม่ยาก A บวกยังผมยังไม่เห็นหน้าเลย ขนาดไม่อย่าว่าแต่ A บวกมาอันนึงแล้วเห็นไหมครับ A ธรรมดามาผมยังไม่เห็นหน้า A เลย ก็หมดไปเท่าไหร่ 400 ได้ A มัน A บวก ผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ ผมมีอยู่ 3,100 หรือ 3,200 อ่ะ ก็เนี้ย ก็เนี่ย ก็ดูว่า จะหมดไป1,000แล้วเนี่ย เพิ่งได้ A บวกมาแค่อันเดียวเองก็ดูเอานะ นี่มีแสงมา2อ่ะ มา2อันละ <coughs> ก็ยังหมดไปไม่ถึง1,000นะ ก็ได้ A บวกมา2อัน ก็ถือว่าดีอยู่นะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่ แต่ A ธรรมดายังไม่เห็นมาแล้ว A ธรรมดา ขออีกนะ ไปเปิดคะแนนลัคกี้กันมา ก็มาดูกันนะครับ ว่าคะแนนลัคกี้ผมจะได้ไหม ก็มาดูกันนะ คะแนนลัคกี้ผมจะได้ไหม อันนี้ผมก็มาทำคลิปใน อีกเครื่องนึงนะ ผมก็มาทำคลิปอีกเครื่องนึงนะ ไปต่อเลย ก็ตามนี้เดี๋ยวผมต่อให้ดูหมดก็ได้ 3,000 เนี่ย ว่าเนี่ยผมจะเอาให้หมดดูอะว่าผมจะได้ A บวกกี่อันก็มาดูกันเอานะ แล้วเพื่อนๆก็ไปคิดดูเอากันนะครับว่า มันจะอวยออกให้ไหม ก็ของผม ยังหมดไปไม่ถึง1,000ก็ได้ A บวกมา2อันน่ะ ก็หมดไป1,000แล้ว เนี่ย 50นี้ก็1,000แล้วครับ ผมก็ได้ S มาอันหนึ่งแล้วนะ 1,000อ่ะ ก็ไปดู1,000ที่2จะออกไหม ก็ไม่มีแสงเลยนะ ก็ไม่มีแสงนะ A ก็ไม่ออกมานะ ดูดิ ชิบหาย มาหลอกให้อยากแล้วจากไปเหรอ ก็ได้แต่ A เนี่ยครับ A มาอีกอันหนึ่ง มีแสง แสงทอง โธ่ มาดูกัน ก็ไม่มีแสงนะ ก็ได้ A มาอีกอันนึงไง มีแต่ A มีแสงมาไหมอ่ะ ว่าไม่ใช่นะ ก็เพื่อนๆก็ดูเอานะครับว่า มันออกง่ายออกนะ ใครที่มีเพชรต่ำกว่า 5,000 ผมก็ไม่แนะนำให้หานะ ผมว่ามันต้องมากกว่า 5,000 นะ แล้วแต่มันจะอวยให้นะ ผมก็ว่าอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่มันจะอวยให้อ่ะ เนี่ยก็ดูดิ พันที่สองผมยังไม่ออกเลยเนี่ย หมดไป400แล้ว พันที่สองผมยังไม่ออกเลย เนี่ยครับ ผมจะหมดไป ก็มาแล้วครับ นี่พันที่สองก็ออกมาตอน600นะ ก็มาหาอีกนะครับ ก็มาดูกันครับว่าจะ ก็มามีแสง ก็ไม่ใช่นะ ก็มีแสงมา2 ก็ไม่ใช่อยู่ดีนะครับ อ้าว คะแนนลัคกี้เต็ม ก็ไปเปิด ลัคกี้กัน ก็มาดูกันคะแนนลัคกี้กันนะ อ้าว ได้ A มาฟรีว่ะ ขอ A บวกได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีนะ เฮ้ย มีแสง ได้ของฟรีนะครับ อ้าว ผมได้ S มา2อันแล้ว เฮ้ย ได้ของฟรีว่ะ ขอบคุณครับ ได้ของฟรีมา สุดจัด เดี๋ยวผม แบบนี้ผมก็ต้องไปนั่งรีบ โห นั่งรีบตามหาเพชรอีกแล้ว มาอวยผมแบบเนี้ย มาอวยผมแบบนี้ ผมก็ต้องรีบนั่งหาเพชรอีกแล้ว ไปต่อดีกว่า ไป มาดูกันครับว่าเพชร 3,000 3,100หรือ 3,200นะ จะได้ A กี่อัน A บวกกี่อัน ก็ไม่มาเลยนะ A ธรรมดาก็ไม่เห็น ขอ A บวกอีกอันได้ไหมอ่ะ มาไหมอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อุ้ยมีแสงสองมา เออมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ยเต็ม ก็เหลือเพชร800นะ มาอีกสักอันได้ไหมอ่ะ มาอีกสักอันได้ไหมอ่ะ โอ้โห ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยต้องมาแล้ว จริง เอธรรมดาก็ไม่ออกให้เลยนะ เฮ้ยมีแสงสอง โอ้โห ไม่ใช่ มาหลอกให้ดีใจแล้วเธอก็จากไป เอธรรมดามาหนึ่งนะ มาไหมอ่ะ ไม่ใช่ เหลือ500แล้วนะทุกคน ตอนนี้ A ผมก็น่าจะครบยัง น่าจะยังไม่ครบ 400แล้วนะ ขอได้ไหมอ่ะ ขอ ตอนนี้ก็เท่ากับผมขาดเท่าไหร่นะ ผมขาด A บวก2อันใช่ไหมตอนเนี้ย ผมขาดอีก2อันนะเนี่ย เดี๋ยวผม ต้องไปหาเพชรก่อน ขอลัคกี้ฟรีสักอันได้ไหมอ่ะ ขอสักอันได้ไหมอ่ะ จากคะแนนลัคกี้อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ มันมีแสง ไม่ใช่ นึกว่าใช่ ถ้าใช่นี่ขาดอีกอันนึงนี่ผมเติมคะแนนร้านลึกลับเลยเนี่ย ถ้าขาดอีกอันนึง อ้าว มาอีกแล้วครับ ก็ดูร้านลึกลับก่อน ก็ได้ A บวกคูณ1เหรอ ราคาเท่าไหร่อะ 2.99 เท่าไหร่วะ 69 บาทไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ต้องเติมตังค์ก่อน ขออนุญาตดูทำไมมันช้าอย่างเงี้ย เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ ก็ขึ้นมาแล้วนะ ทำไมมันช้าจังอะ เฮ้ยโห99 บาทเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวผมเติมก่อน ก็ไปดูกันนะว่าขาดจะขาดจริงไหม ดูก่อน โอ้ ใช่ใช่ใช่ผมขาด A บวกอันเดียว ผมขาด A บวกอันเดียวกับ A นะ นี่นะ ขาด A อีก3อันนะ ก็ขาด A อีก3อันนะ เดี๋ยว ขาด A อีก3อันใช่ไหม เล่นพิเศษใช่ไหม ไหนวะ รางวัลเล่นพิเศษนี่ใช่ไหม เฮ้ย ไหนวะ นี่เหรอ ถ้าเล่น Triple Victory นี่คูณ2ใช่ไหม ก็ได้ A อีกอันหนึ่ง แล้ว ก็แลกร้านลูกอมดาวอันหนึ่ง เท่ากับเราต้องตามหา อีกอย่างละอันนะ ไป ได้แล้วครับ ปิดเว้นครับ ปิดเว้นครับ ก็มาดูกันรวบรวมก็หมดไป 3,000 เป๊ะเลยนะ 3,000 พอดีเลยนะ ก็หมดไป 3,000 พอดีเลยนะ ก็หมดไป 3,000 พอดีเลยครับ ปิดเว้นนะครับ ก็ปิดเว้นแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมไปแลก A ธรรมดาก่อน โป๊ะ ไป ก็ รอของฟรีนะ ตอนเนี้ย ก็เนี่ยครับ ผมก็ปิดเว้นแล้วล่ะ รอของฟรีอ่ะ ก็เนี่ย ก็รอของฟรีเอาอ่ะ ผมก็รอของฟรี ผมก็ปิดเว้นแล้วนะ ผมก็ปิดเว้น รอของฟรี ผมก็ปิดเว้นละ ก็ใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ